วันนี้เวลา 14 นาฬิกา ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 38 แห่ง และอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมคณะ ในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน ในการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2563-2564 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อยกระดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เรียบร้อย และรวดเร็ว โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชนะเลิศรางวัลที่ 1 ของแต่ละภูมิภาคประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์